เบิ่งทางจังหวัดหนองคายเพิ่นได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมค่ะส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ที่วัดจอมมณีตำบลมีชัยอำเภอเมืองหนองคายนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเพิ่นเป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติค่ะสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอีกทั้งเป็นการเสริมให้ประชาชนค่ะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายเนี่ยได้ร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศลแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำรงรักษาไว้ให้มั่นคงสืบไปของจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ
โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุและสามเณรจำนวน สามสิบสาม รูปค่ะ พิธีถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพิธีลงนามถวายพระพรการปฏิบัติธรรมและการจัดนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะมีหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนนะคะเขาร่วมโครงการกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ